ไผมีอาการจุกอก อาหารบ่ย่อย ฟังทางนี้เด้อจ้ะ ข่อยมีวิธีซอย อาการที่ข่อยเป็นคือ กินอิหยังเข้าไปแล้ว มันคือกลืนบ่ลง คือมันจุกจุกอยู่คอนี่แหมจ้ะ กินน้อยก็เป็น กินหลายก็เป็น นึกว่าเจ้าของเป็นโรคกรดไหลย้อน แต่อาการที่ข่อยเป็นมันบ่มีอาการแสบร้อนหน้าอก หรือว่าแบบว่า นอนแล้วไอแบบ <coughs> แบบว่ากรดมันไหลขึ้นมา ข่อยบ่มีอาการแบบนี้ ข่อยก็เลยไปหาเบิ่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ข่อยเป็นโรค จุกนะคะ โรคอิหยังก็กษัยจุกอก เขาเอิ้นกษัยจุกอกเนาะ อาการมันคล้ายๆกันกับกรดไหลย้อน แต่กษัยจุกอกนี่มันเกิดจากลมมันอั้นเส้นเฮาแหมจ้ะ แต่ว่าที่แรกข่อยบ่ฮู้ พอข่อยคิดว่าข่อยเป็นกรดไหลย้อน ข่อยก็เลิกกิน อันดับแรกเลย ข่อยบ่กินกาแฟ ข่อยเลิกเลย มื้อละสองแก้ว ข่อยก็ต้องเลิก เพราะข่อยห่วงสุขภาพ บ่ได้ย้านตายเลย ห่วงว่าถ้ามันเป็นหยังหลายมากกว่านี้ มันสิรักษายากเนาะจ้ะ เลิกกาแฟไปสักพัก มันก็บ่เซา เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ลดปริมาณอาหาร ถ้ากินน้อยลงมันก็โอเคดีขึ้นแน่ แต่ว่าถ้ากินอาหารยามมื้อแลงจ้ะ มันก็เป็นคือเก่า มันนอนบ่ได้ มันก็ต้องไปเอาออก จกคอฮากว่าจั่งซั้นเถาะ ให้มันโล่งๆ แต่ถึงมันสิออกไปแล้วมันก็มีอาการอยู่จ้ะ คือจุกๆ อยู่คอนี่แหม ข่อยสิเฮ็ดบ่าใดน้อทีนี้ ข่อยก็เลยชงพวกของร้อนนะจ้ะ พวกชาที่มันมีฤทธิ์ขับลม ข่อยก็ต้มน้ำขิงแล้วก็อบเชย พวกนี้นะจ๊ะ เฮาก็สิใช้ได้หลายๆอย่าง พวกชาแหมจ้ะ ที่มันมีฤทธิ์ขับลม ยาลม ยาหอมก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าโรคอันนี้มันเป็นโรคของพฤติกรรม บัดทีนี้พอข่อยชงแล้ว แก้วมันร้อนๆเนาะจ้ะ ข่อยขี้คร้านทา ข่อยก็เลยเอามาประคบเจ้าของ แต่ก็ต้องระวังแหน่บ่ให้น้ำร้อนลวก เฮาก็ได้สูดความหอมของชานะจ๊ะ กินมันก็แล้วแต่เฮาสิชงอันใดเลยจ้ะ บางคนก็อาจสิเป็นมิ้นท์เนาะ ใบกะเพราอิหยังก็ว่ากันไปจ้ะ เคล็ดลับนี่ค้นพบย้อนว่าถ้าตอนที่น้ำมันอุ่น แต่พอข่อยกดๆไปจ้ะ มันดันซอยได้ อาการจุกอกที่ข่อยเป็นนะแม่มันดีขึ้น ข่อยเฮ็ดบ่ทันพออาทิตย์แม่จ้ะ ข่อยบ่มีอาการอาหารจุกอยู่คอแล้วแหม มันเกิดจากหยังเนาะแบบว่าแถวข้างหน้าเฮานี่จ้ะ ข่อยก็บ่ฮู้ตรงไหนแหน่เนาะพวกเส้นลมนะจ๊ะเส้นกระเพาะอาหารเส้นลำไส้ใหญ่มันผ่านบัดที่นี่เส้นลมตรงนั้นมันพิการเพราะว่าลมในร่างกายเฮาหลายลมมันอั้น มันก็เลยเป็นแบบว่ากษัยจุกอกนะจ๊ะพอเคล็ดลับนี่ข่อยซอยได้ข่อยก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง แต่ถ้าไผจ้ะมีเวลาไปนวดไปเด้อจ้ะไปนวดคลายเส้นจักอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อถ้าบ่มีเวลา อันนี้ก็ซอยได้จ้ะกระเป๋าน้ำร้อน ใส่น้ำร้อนเข้าไปข้างในแล้วก็ประคบเจ้าของจ้ะประคบไป ความร้อนมันก็สิไปกระจายลมเฮาก็สิเอี้ยมออกอย่างบักคักแล้วจ้ะที่นี่พวกข้อเฮาจังซี่นะจ้ะนอนหนุนไป ตอนเฮาเบิ่งโทรทัศน์เฮาก็เฮ็ดได้จ้ะหรือถ้าไผเฮ็ดอันนี้เป็นนะจ๊ะลูกประคบหนึ่งลูกประคบประคบเจ้าของจ้ะเพราะว่าตัวลูกประคบมันสิมียานี่มันก็สิซอยให้ไอ้เส้นเอ็นเฮาอ่อนโรคนี้มันเกิดจากพฤติกรรมของเฮาที่เฮาบางเทื่อเฮาเล่นคอมโดนๆเล่นมือถือโดนๆนั่งหลายๆแล้วที่นี่ลำไส้เฮามันหมักหมมของเสียของเสียเฮามันก็เลยดันขึ้นไปอยู่อันตามเส้นลมแบบนี้นะจ๊ะมันแยกยากระหว่างกษัยจุกอกกับกรดไหลย้อนแต่ถ้ากรดไหลย้อนเนาะเฮาก็สิมีกรดไหลขึ้นมาแล้วเฮาก็สิไออักอักอักแต่ข่อยบ่มีเนาะเฮาก็สังเกตตะของเบิ่งว่าเฮาเป็นอาการแบบใดถ้าเฮาเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยได้ขยับร่างกายอยู่แต่หน้าคอมแล้วมีอาการแบบว่าอาหารบ่ย่อยคือข่อยลองวิธีที่ข่อยเฮ็ดนี่ก็ได้เด้อจ้ะข่อยพ้อเคล็ดลับดีๆก็เลยมาเว้าสู่กันฟังเรื่องสุขภาพมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะจ้ะจ้าเบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้าสวัสดีจ้า